ขาโถกเถก ขาโถกเถกเป็นกีฬาพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นิยมเล่นกันมากในจังหวัดสกลนคร ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา บางท้องถิ่นเรียกว่าเดินโถกเถก คำว่าโถกเถกหมายถึงไม้ที่ต่อขาสำหรับเดิน กีฬาขาโถกเถกสันนิษฐานว่ามีการเล่นมานานแล้ว แต่ไม่สามารถหาหลักฐานมาอ้างอิงได้ แต่อย่างน้อยพบว่ามีการเล่นกันมาแล้วในสมัยรัชกาลที่ 6 ในสมัยนั้นเรียกว่าเดินต่อเท้าสูงจากพื้น กีฬาขาโถกเถกเป็นการเล่นเลียนแบบการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของคนภาคอีสานสมัยก่อน ซึ่งนิยมเลี้ยงสัตว์ เช่น วัว ควาย เป็ด ไก่ ซึ่งเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน จึงมีขี้ควาย ขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ ปะปนอยู่บนดิน พอฝนตกก็เฉอะแฉะ เป็นที่น่ารังเกียจ ประกอบกับบางครั้งอาจมีงูพิษ จึงทำให้ใช้ไม้มาต่อขาให้สูงขึ้น เพื่อใช้เดินผ่านไปได้ในการเล่นกีฬาขาโถกเถก เล่นได้ทุกโอกาสในเวลาว่าง ส่วนมากจะเล่นกันมากในงานประเพณี งานประจำปี และนิยมเล่นตอนกลางคืนช่วงฤดูหนาว สำหรับกลุ่มผู้เล่นเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นิยมเล่นกันในหมู่ผู้ชาย ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น อุปกรณ์การเล่นขาโถกเถก ไม้ยาวมีกิ่งไม้ หรือขั้นสลับเหยียบได้ สูงจากพื้นดินประมาณ 50-80 เซนติเมตร ตัวไม้ยาวสูงท่วมศีรษะผู้เล่น จำนวนคนคนหนึ่ง หนึ่งคู่ โดยทั่วไปมักนิยมใช้ไม้ไผ่ขนาดเท่ากับท่อนแขน มารีดกิ่ง ให้เหลือยื่นพอเหยียบได้ตามที่กำหนด สถานที่เล่น บริเวณลานกว้างทั่วไป ส่วนมากเล่นกันตามลานวัด ลานบ้าน หรือสนามของโรงเรียน โดยกำหนดให้มีเส้นเริ่มและเส้นชัย ห่างกันประมาณ 30-50 เมตร วิธีการเล่น 1. ผู้เล่นแต่ละคนถือไม้ยาวทั้งคู่ เตรียมพร้อมไว้ที่หลังเส้นเริ่ม 2. เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มเล่น ให้แต่ละคนขึ้นเหยียบบนกิ่งไม้ หรือขั้นที่ยื่นออกมา มือทั้งสองจับไม้ให้มั่น แล้วเดินด้วยไม้ยาวแข่งกันไปยังเส้นชัย 3. ผู้เล่นคนใดไปถึงเส้นชัยก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะ กติกา 1. ไม้ยาวหรือไม้โถกเถกของผู้เล่นแต่ละคน ต้องมีขนาดความสูงของกิ่งไม้เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน 2. ขณะเดินด้วยไม้ยาว ผู้เล่นคนใดตกจากไม้ระหว่างทาง จะถือว่าแพ้ และต้องออกจากการแข่งขัน 3. ให้มีกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อควบคุมการเล่นและตัดสินการแข่งขัน กีฬาขาโถกเถกจะช่วยส่งเสริมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งต้องมีการฝึกฝนในการเล่น และเล่นกันเป็นกลุ่ม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เป็นการช่วยส่งเสริมวิถีชีวิต และการเล่นพื้นเมืองได้เป็นอย่างดี